มาแล้วมาแล้วพี่น้อง <coughs> แกงเขียดน้อยโอ้โหใส่ผักอีเลือด อืม มาครับมา กินแกงเขียดน้อยน้ำกัน ร้อนร้อน ร้อนร้อน ร้อนร้อนครับบอกเลยว่าร้อนร้อนโอ้ย มา อย่าบอกหลายยายห้าง มาครับผม สวัสดีครับพบกับก๊อปปี้พาถั่งอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ยหัวฟูหัวหยองมาเฮ็ดกับข้าวหักกันแล้ว หิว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  เสือหิวเสือหิว มาบอกว่าหลายยายห้างมีแหนมมีผักบุ้งมีกระหล่ำและกะ มีอ่า นี่ครับ แหนมแหนมหนัง ป้าตัวขวัญทวนเลย อืม เข้ากับฮ้อนแกงกับฮ้อน อืม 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 อืมแซ่บ เบิ่งครับ เบิ่งไกลๆอืม คือยาก แต่โดนโดนอะไรแกงเขียดน้อย อืม ใส่ผักอีเลือด อืม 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 เฮ็ดคลิปแม่นตัดเลยนะ งึด เอาตามธรรมชาติ อืม ตายตายตาย วัยรุ่นเซ็งเลย อืม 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 แซ่บ ผักอีเลิศ หอมหอมควันทวนๆอยู่ เบิ่งก่อนนะ แหนมหนัง อือหือ อืม ได้การวะ อืม โอ้ย สมใจยากอีนี้อืมหอมหอมรสแกง เอาลงรถไปยังไงเนี่ยอืม นี่ อืม อืม หาลูโดซี่กัดแล้วบ่มี อ่า ดูโดดดูโดด นี่ เอ้ย อื้อหือ จี๊ดจ๊าดขึ้นมาทันทีเลยครับ อืม มันจะเกินเถอะนะ คือแสบเข้าแสบ อืม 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 คักเลย บ่ผิดหวัง สมอยาก เดี๋ยวนี้แม่เขาจะโดนแกงเขียดน้อย หอมหอมเปื่อยๆ อืม จัดลูกโดดจากผลงานแล้วอืม อืม เหงื่อซักเลยพี่น้องไง อืม อิ่มคักไป อืม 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 แบบแซ่บเปียกมึดเหงื่อออกหอนแซ่บคักๆเอา มือนี้พ่อซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง อิ่มนะครับผม คันผู้ใดทึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนำ ก๊อปปี้พาถั่งได้เลยนะครับ เอามือนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม